สี่
น้องแสดงแสดง
สามสองเอาวันนี้มาร่วมงานแคมเปญนี้ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
แพ็คคู่
ครับผม วันนี้มาร่วมงาน เอส พี แอล ครับ Nature Begins Here ครับก็คือเหมือนกับเป็นเป็น ไบรท์เป็นแฟนของ เอส พี แอล แล้วเขาเขาเป็นคนซื้อกับข้าวเข้าบ้านครับถามเขาดีกว่าถามเขาดีกว่าครับ
<laughs> ก็วันนี้วันนี้ เอส พี โอ เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ แล้วก็อยากจะ launch แคมเปญว่าเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์เดียวและแบรนด์แรกในปีนี้ที่ได้รางวัลการันตีว่าไม่มียาปฏิชีวนะอยู่ในผลิตภัณฑ์นั้น
ครับผม
ก็ก็เลยเลือกเอามาทำกับ คือปกติเป็นแฟนอยู่แล้วจริงๆนะคะ ถึงเขาไม่ได้เชิญมาเนี่ยเราก็ใช้เอส
เป็นแฟนใครครับ
พี โอ
เป็นแฟนใครครับ แฟนอ๋อโอเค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 
เป็นแฟน
ครับ
เอส พี โอ แต่เป็นภรรยาคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เออ
ต้องอย่างนี้
ดีนะเรารับมุกทันค่ะคุณไบร์ท
ค่ะ
เออ
ครับ
ไอ้จริงๆชอบอะไรแบบ เอส พี แอล บ้างคะ
จริงๆเป็นแฟนทุกอย่างค่ะ ไข่ ไข่ซื้อประจำไข่ดาวที่ทานนะคะ
อ่าครับ
ใช่ไหมหมูบด
อ๋อนี่เมนูมัดใจเหรอไข่ดาว
นะครับ
<laughs> หมูบด เพราะหมูบดทำได้หลายเมนู พี่โตเขาชอบเอ่อกะเพราใช่ไหมคะ บางทีทำหมูก้อนทอด หรือว่ากระดูกหมูอ่อน หรือกระดูกหมูแข็งอะไรเงี้ย เอามาทำเป็นข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มกระดูกหมูอันนี้ชอบมาก ซดหมดเกลี้ยงเลย
เออเรียกว่า เอส พี แอล ก็คือตอบตอบโจทย์สำหรับคุณแม่บ้านอย่างคุณพี่ไบร์ทได้
ใช่ค่ะ แล้วก็คนรับประทานอย่างคุณศักดิ์สิทธิ์ด้วย
อืม
อืมใช่
ค่ะ
อ่าคุณศักดิ์สิทธิ์ในฐานะคุณ
อยู่ที่ มันอยู่ที่คนทำอยู่ที่คนทำด้วย
ผู้รับประทานค่ะ
อันนี
ครับผม
เออ
ครับผมเขาเขาเป็นคนทำกับข้าวที่บ้านครับแล้วก็ทำอร่อยด้วยครับ
้
อืม
ผมก็มีหน้าที่กินครับกินให้หมดครับเพราะถ้ากินไม่หมดเนี่ยเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะไม่ได้กินอีก
ใช่ครับผมมันจะต้องกินให้หมดครับ
ยิ่งได้ยิ่งได้แบบว่าคุณภาพอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ค่ะ
อืม อ่ะ ฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจอยาก
ฝากเลยค่ะ
อ่า
อยากสนใจกับผลิตภัณฑ์ของ เอสพีแอล
ครับผมก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพครับผมว่าผมรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะการที่เรากินอะไรเราต้องรู้ว่าเรากินอะไรมาจากไหนครับผมก็ถ้าเกิดใครที่ชอบวิถีธรรมชาติครับก็ฝาก เอส พี แอล ไว้ด้วยครับ
อืม
ค่ะ คือ คือเรามาจากธรรมชาติใช่ไหมคะ เราทุกคน แล้วก็ you are what you eat อ่ะ
อ่าถูก
ดังนั้นเราก็เลือกกินสิ่งที่เป็นธรรมชาติให้กลับเข้าไปสู่ในร่างกายของเรา
ใช่
เราใช้ร่างกายกันหนัก ทุกวันนี้ทุกคนทำงาน ทุกวันนี้ทุกคนต้องดิ้นรนใช่ไหมคะ ในสถานการณ์ต่างๆเงี้ย บางทีก็การลงทุนน่ะ กับ กับสุขภาพ ลงทุนกับร่างกายตัวเองนี่แหละ มันเป็นการลงทุนที่ง่ายที่สุด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ
อืมอ่ะ
ครับ ทุกคนดูเก่งๆว่าใครจะถามก่อนนะครับ
ไหน
ทุกคนอยากจะเริ่มเรื่องที่เรื่องเริ่มที่เรื่องอะไรครับ
ๆเรื่องลูกเลยค่ะ
ทุกคนดูเก่ง
เรื่องลูกเลยค่ะ
เรื่องเราเลยค่ะ
ๆฮะ
อ่ะ อ่ะ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องลูกเลยค่ะเพราะเจอนานๆเจอหน้ากันทีแพ็คคู่อะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่น่าเริ่มเลยอะไรนะฮะเริ่มอ๋อ
อยากรู้ว่าเออ
เรื่องอะไรนะ
ใช่
คุณแม่ก็ทั้งสารทั้งเกลี้ยกล่อมตลอดเรื่องลูกเรื่องหลาน
อ๋อใช่ครับคุณแม่บอกว่าเนี่ยฉันฝันเห็นลูกเห็นแบบเห็นเด็กประจำเลยในบ้านครับครับผมผมก็บอกว่าเออใช่คุณแม่เพราะว่าภาคหลังเนี่ยผมก็ผมก็หลงหลงเด็กมากแบบหลงหลานมากเจอหลานนี่คือแบบ เจอหลานที่เป็นแบบเป็นแบบอ่าเป็นหลานสาวเงี้ยผมก็หลงหลานชายก็หลงคือชอบเล่นกับเด็กมากผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ
คือตอนนี้น้องน้องชายโตก็คือมีมีลูกใช่ไหมคะก็เป็นหลานแบบกำลังน่ารักเลยแหละ
ครับ ใช่ครับ อืม
ส่วนของไบรท์เนี่ยพี่สาวก็มีแบบกำลังน่ารักเหมือนกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเวลาว่างๆเราก็แบบเลี้ยงหลานสนุกสนานโอ้พี่โตเขา
ใช่ ใช่ครับ ผมผม ผมหลงเด็กมากแบบผมไม่เคยคิดว่ากับการที่แบบการได้แบบแค่เห็นเด็กเล็กๆได้อุ้มเขาว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้มาก่อน
หลงมาก พออุ้มปุ๊บแล้วแบบพอเขาซบใช่ไหมทางนี้แบบไบร์ทดูดิไบร์ทดูดิ
หลงตายเลยผมบอกถ้าเป็นลูกเรานะถ้าเกิดแบบมีหลานถ้าเกิดมีลูกสาวอย่างนี้คือหลงแบบไม่จะไม่ไปไหนเลยอะครับ
เออ แล้วลงหลานแล้วลูกเราล่ะคะเมื่อไหร่ดี
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่ดี เมื่อไหร่ดีก็พี่ไบร์ทไบร์ทไบร์ทจินตนาการเหมือนกันนะว่าไบร์ทตัวเล็กอย่างนี้ใช่ไหมคะเอ้ยถ้าเกิดว่าไบร์ทแบบ
ครับ
ท้อง
มีท้องขึ้นมามันจะเป็นยังไงนะไบร์ทจะเดินไหวหรือเปล่าเพราะว่าคุณแม่ไบร์ทก็ตัวเล็กใช่ไหมคะแล้วก็ตอนที่คุณแม่ท้องไว้คุณแม่เดินไม่ได้ในในในเดือนหลังๆอ่ะเพราะท้องใหญ่มากแล้วก็จินตนาการไปถึงว่าพี่ยุทธพูดทุกวันเลยว่าน้องนะถ้ามันนั่งนะแล้วเดี๋ยวพี่จะทำโต๊ะมาเดี๋ยวให้เอาท้องตั้งไว้บนโต๊ะนั่งอ่านข่าวเดี๋ยวพี่จะทำโต๊ะเว้าเข้าไปอะไรเงี้ยเออเออไบร์ทก็เริ่มคิดแล้ว
อ่า เออ เออ
พี่ยุทธก็ standby รอเลยนะครับ
เอ๊ะ
แหม
เป็นคุณลุงพี่ยุทธเป็นคุณลุง
แล้วคน แล้วคนท้องจะ ต้องตื่นตีสองครึ่งน่าจะไหวเหรอ
นั่นน่ะสิพี่ยุทธก็บอกวันไหนไม่ไหวก็หยุดไปวันไหนไหวก็มาคือประมาณว่าถ้าท้องก็ยังต้องทำงานกันต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือต่างฝ่ายต่างก็แบบ support รอรอ support แล้วนะพี่ไบร์ทมันถึงขั้นตอนไหนแล้วครับพี่ไบร์ทพี่โตครับ
โอ้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว มันถามอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครับอ๋อมันทำมันสามารถทำอย่างนี้ได้แล้ว
อ่ะ
เตรียม
อ๋อ
มันมันเริ่มยังไงมันเดิน
ตัวหรือยังครับ
ครับ
เดินหน้ายัง
อืม
ฮะ
มันเริ่มเดินหน้าเดินเครื่องหรือยัง
ผมได้ยินว่าเริ่มเดือนหน้ายังอ๋อ ก็ ผมว่าก็เดี๋ยวคือก็คุยกันบ้างครับก็ก็มีคุยกันเรื่องนี้ตลอดครับก็นั่นแหละ
แต่เราคิดถึงความว่าเขาจะท้องแล้วนะเรายังไงบ้าง
อืม
แต่เขาพร้อมแล้วนะ
อะไรนะ เขาเขาพร้อมหรอครับไม่เขาเขาก็จะคิดว่าเขาตัวเล็กแล้วเขาแบบมันจะมันจะมันต้องมันต้องลำบากแน่เลยอะไรครับอ่าเราก็บอกว่าถ้าเกิดคือผมว่าหน้าที่ผู้ชายคือการดูแลดูแลเขาอยู่แล้วครับถ้าเกิดเราถ้า
อ่า
เออ
เราถ้าเราต้องต้องมีต้องมีลูกจริงๆอ่ะเราเราก็ต้องหน้าที่ก็ต้องดูแลเขาครับเขาอุ้มท้องไม่ไหวเราต้องอุ้มตัวเขาอีกทีนะฮะอะไรเงี้ยครับก็คิดว่าพร้อมแหละ
อ่ะทุกคน ทุกคนช่วยกันบันทึกเอาไว้นะคะ
อ่า
แต่พร้อมใช่ไหมคะ
เราพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมใช่ไหมเมื่อกี้เราพี่โตบอกว่าพร้อมแหละ
เอ๊ะผมทำไมผมรู้สึกว่าทุกอย่างทุกสายตาจับไว้ที่ผมนะตอนนี้
น้องแป๊ะมองตลอดเลยน้องแป๊ะมองตลอดเลย
อ๋อ อ่า ก็ ก็ ครับ
เออ
เออให้จบจบครับ
ตอนตอนนี้คือปรึกษาแพทย์
ครับครับนี่คืออะไรคะ
อะไรครับปรึกษาแพทย์ก่อน
หรือยัง
ก็มีคนแนะนำเยอะว่าเอ้ยใบไปฝากไข่ไว้ดีไหมเพราะว่าทุกๆวันที่เราแก่ขึ้นไปทุกๆวันไข่เรามันก็จะแก่ขึ้นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าวันไหนเราพร้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะได้แบบปุ๊บแล้วก็ฝังเลยอะไรอย่าง
อ่า
อย่าง
เออ
ครับ
ปีนี้พอจะมีลุ้นเลยไหมคะพี่โตพี่ไบร์ท
ปีนี้โอ้ปีนี้เหรอครับ
ปีนี้
ปีนี้ครึ่งปีแล้ว
ผมว่าผมว่าผมว่าปีนี้ครึ่งปีแล้วครับครับผมสำหรับมันยังปีนี้อาจจะ
เออ
น่าจะยังไม่น่าจะเดินหน้าอะไรไปยังไม่ถึงไหนครับเพราะว่ามันครึ่งปีแล้วครับแล้วก็
อืม
โอ้ช่วงนี้ทำงานกันหนักมากช่วงนี้ผมเองช่วงนี้ไบรท์เองก็อย่างที่เห็นอย่างเรื่องเล่าเช้านี้ลงไปถึงกรรมกรข่าวนอกจอด้วยเนี่ยเขาก็ทำงาน
ค่ะ
หนักผมเองก็ก็เพิ่งเริ่มเป็นบริษัทค่ายของตัวเองเพิ่งทำคอนเสิร์ตจากคอนเสิร์ตเองทำอะไรเองก็ก็งานเยอะทั้งคู่ครับ
อันก่อนหน้านี้เราลงรูปเราขอลูกสาว
ผมผมหลงลูกสาวมากผมผมแบบผมหลงแบบหลานสาวมากผมเห็น ผมเข้าใจเลยทำไมใครมีลูกสาวแล้วหลงแบบหลงมากๆอะไรเงี้ยเข้าใจมากๆครับ
แสดงว่าเราอ้อนน้องไบร์ทตลอด
ผมก็บอกเขาตลอดครับผมก็เดินมาบอกว่าผมผมหลงแบบหลงเด็กมากตอนนี้คือแบบเห็นเด็กแล้วอยากอุ้มอ่ะอยากเล่นอ่ะมันแบบมัน มันมีความสุขอะไรที่แบบบอกไม่ถูกอะครับ
ตกลงตอนนี้รอใครใจอ่อนคะ
อืมรอให้ใจอ่อน
เราใคร
รอคุณไบร์ทเหรอ
เราใครใจอ่อนคะ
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 ก็ ไม่รับรองว่าถ้าเกิดมีผมจะรีบบอกเลยครับ
แต่มันก็ดูอยากมีทั้งคู่แล้วเนาะ
นะครับ
ดูอยากมีกันทั้งคู่
ก็ด้วยวัยด้วยนะคะด้วยวัยด้วยแล้วก็แล้วก็เวลาที่มันผ่านไปมันก็ทำให้เราแบบเอ๊ะคิดไปคิดมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่า
อืม ใช่
ตอนนี้เราอายุกันประมาณเท่าไหร่จะบอก
ไม่บอกห้ามบอกอายุห้ามไม่บอกอายุ
ประประมาณหนึ่งแล้ว
ไม่มี
ก็กำลังจะ
ไม่มี
เออประมาณ
คำนวณไงว่าถ้าเกิดว่าปีไหนเราจะอายุเท่าไหร่ลูกจะอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ก็มีคิดคิดอยู่บ้างค่ะก็สรุปทั้งมวลก็คืออยู่ในระหว่างการแบบว่า
ใครเขาบอกอายุกันฮะ
เดี๋ยวพอ
คิดเตรียมความพร้อม
อืม
ต่างๆดูหลายๆมุมหลายๆมิติ
แต่แต่ plan ฝากไข่นี่คือ
เออ
plan เอาไว้เรียบร้อยแล้ว standby ไว้รอแล้วใช่ไหม
เออ นี่เริ่มหรือยังเริ่มหรือยังล่ะหลายคนเริ่มเรื่องฝากไข่อะไรอย่างงี้
อะไรครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาก็ตั้งแต่เด็กๆอ่ะจริงๆตั้งแต่เด็กๆเราก็ฝากไว้ก่อนได้เลยเราจะท้องอายุเท่าไหร่อะไรยังไงก็ได้ใช่ไหมคะตอนนี้ทันไหมคะ
อยากมาก
ทันไหม
ทันโหทัน
ทำไมดูเขิน
ไม่ โอ้โห ผมเป็นผม ถามว่าเดินเดินหน้าไปถึงไหนแล้วครับผมก็ไม่รู้จะไปไหนแล้ว <laughs> ให้ตอบว่าไงดีฮะฮะ
จริงๆมีภาพการเป็นคุณพ่อในหัวมั้งยังครับ
ผมเหรอครับผมก็ ผมว่าตอนเนี้ยผมแบบผมมีผมมีความสุขกับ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 ทุกวันนี้ของผมมากเลยนะผมแบบผมรู้สึกว่าผมผมโชคดีที่ผมอ่าตอนนี้สำหรับผมมันคือนาทีทองมากเลยสำหรับผมนะในในมุมของที่เราโตขึ้นโตขึ้นเราทำงานเองเราเราเริ่มมีอะไรที่เป็นของตัวเองเริ่มอะไรของตัวเองได้แล้วก็ มีได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้มีครอบครัวตัวเองมีภรรยาไปไหนได้ไปด้วยกันทั้งหมดอะไรเงี้ยนี่มันนาทีทองมากๆเลยมันเป็นนาทีที่เป็นทุกนาทีที่ผมอยากเก็บเกี่ยวไว้เนี่ยเดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวศุกร์เสาร์ที่เนี่ยเราเราจะไปเที่ยวกันทั้งบ้านเลยไบรท์ก็ไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบมันเป็นนาทีทองที่แบบอยากจะแบบอยากเก็บเกี่ยวไว้มากๆเลยครับช่วงเนี้ยครับ
อ่า อ่า
พี่ไบร์ทแอบเห็นภาพของพี่โตที่สามารถเป็นคุณพ่อที่แบบ
จะคุม
ดูแลลูกที่ดี
ก็ก็ก็มีแอบคิดนะมีแอบคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเป็นลูกสาวใช่ไหมหน้าคงเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าถ้าลูกชายก็ต้องหน้าเหมือนเรา
ผมบอกเลย ผมบอกเลยถ้าเกิดลูกสาวมาผมจะดุมากบอกเลยผมเลยผมจะแบบ
เออ
ขู่ไว้ก่อนแล้วเหรอพี่พี่โต
ใครมายุ่งนี่คือบอกเลยผมแบบผมผมผมเข้าใจเลยทำไมคุณพ่อที่มีลูกสาวเราต้องแบบจะจะเปลี่ยนไปอะผมผมเข้าใจเลยครับ
ไว้หนวดเหรอคะพี่โต
อะไรครับ
ต้องไว้หนวด ต้องไว้หนวดแล้วค่ะ
คือ ไม่ต้อง คือ ไม่ต้องมีรอลูกสาวเราขนาดเรามี ขนาดตอนนี้มีเรามีเรามีแฟนเรายังเรายังเปลี่ยนไปเลยอะไรเงี้ยแบบเราแบบ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
เออไม่ เมื่อเมื่อก่อนจะแบบครับครับครับเดี๋ยวนี้ก็แบบใช้ได้อยู่แต่แค่ไม่ค่อยพูด
เอออ่ะแสดงว่าปีนี้ทำงานปีหน้าเริ่มปฏิบัติการ
ครับ
<laughs> ก็แบบปีนี้งานเยอะไงเออ
เอ อก็เดี๋ยวเมื่อเมื่อไหร่บอกแน่นอนครับไม่
อยู่ใน plan อยู่ใน plan เนาะค่ะ
ผม ขอบคุณที่ทุกคนแบบทุกคนถามไปไหนทุกคนก็ถามว่าทุกคนถามทุก
ใช่
เออ
คนขอบคุณที่ขอบคุณที่
ค่ะใช่ต้องขอบคุณที่แบบเชียร์แบบพี่ไว้ไปซื้อของที่ตลาดใช่ไหมแม่ค้าก็จะถามท้องหรือยังมีน้องหรือยังไปทานข้าวไปธนาคาร
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ
เออ
ไปทุกๆที่ไปร้านดอกไม้บางทีก็บอกเอ๊ะทำไมมีน้องแล้วยังตัวเล็กอยู่เลยเลยบอกอ๋อยังค่ะตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีนะคะ
ก็บอกบอกเขาที่จริงๆแล้วไม่ใช่ท้องจริงๆอะไรคะ
จริงๆแล้วอ้วน <laughs> แบบอะไรป่องนิดนึงยืนเอามือทำอย่างนี้คนก็จะแบบคือคือทุกคนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆจริงๆที่แบบเชียร์ว่าแบบเมื่อไหร่เราจะมีตัวน้อยๆกัน
ฮะ ครับ ครับ
อ่ะ
ก็อยู่ใน plan ค่ะอยู่ใน plan ค่ะ
อ่ะขอทำเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่หน่อย
ได้เลยครับ
ค่ะ
คนชื่นชมมาก happy มาก
โอ้
ใช่
ครับสำหรับคอนเสิร์ตอ่า Piano and I The First Concert ที่ผ่านมาครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณอ่าผมขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกศิลปินเลยนะครับที่มาร่วมกันแล้วครับที่สำคัญขอบคุณทุก feedback เลยที่ที่เขียนเข้ามานะครับทุกช่องทางเลยขอบคุณ feedback ดีๆที่แบบให้กำลังใจและทุกดีใจมากผมโอ้ไบร์ทจะรู้ว่าว่าผมผมเหนื่อยและผมลุ้นมามานานมากเพราะคอนเสิร์ตนี้เราเป็นเราเราไม่ได้เป็นศิลปินเดียวมันเป็นครั้งแรกที่เราเรานั่งเป็น
อืม ค่ะ
concert director เองเราเซ็นเราแบบเราเคาะเองเราเซ็นเองเราเคาะเองว่าจะเอาอะไร produce เองทั้งหมดเลยนะทุกมิติเลยมันเหนื่อยมากกว่าคอนเสิร์ตแต่พอได้ รู้ว่าทุกคน enjoy ครับเราเรามันมันแบบมันมันมันมีความสุขมากครับดีใจที่มีความสุขกันครับ
พอจบแล้วมันโล่งไหม
พอจบแล้วอะมันมันมีความสุข มันไม่ได้โล่งนะมัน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 มีความมันใจฟูมากเลย
อ่า
อ่าแล้วก็แล้วก็เริ่มคิดครั้งต่อๆไปแล้วครั้งต่อไปเราจะเจอเราจะเราเจอกันอีกครั้งต่อไปน่าจะเป็นรอบที่ผ่านมาเป็นรอบวัยรุ่นนะเป็นรอบเป็นแขกรับเชิญวัยรุ่นนะครับเป็นโนไอเป็นโนไอคอนเสิร์ตครั้งต่อไปในเดือนตุลาคมผมฝากไว้เลยนะผมฝากเลยเป็นโนไอนะครับจะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ต่อเลย
ค่ะ
เราจะเปลี่ยนคอนเซปต์กันเราจะเป็นเป็นโนไอคอนเสิร์ต number two นะครับจะเป็น The Legend ครับ The Legend จะมีแต่ตำนานที่คุณคิดถึง
อ่า
แบบพี่ปั่นพี่ปุ๊อัญชลีอาแต้มชลัดรวมไปถึงคุณนครเวชภาพรวงการ
นี่
X อะไรเงี้ยคือแบบ
ขนมาหมด
<laughs> คุณพ่อคุณพ่อค่ะ
ใช่คือผมเพราะผมคิดว่าผมผมอยากทำคอนเสิร์ตที่เราสามารถพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้ผมคิดว่าจะมีกี่คอนเสิร์ตที่เราสามารถแบบซื้อบัตรพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันได้ครับก็เลยอยากทำให้มันเกิดขึ้นครับ
อืมไอ้จบคอนเสิร์ตปุ๊บโผกอดเลย
เอาโอ้
คือ
ไม่ลงถ้าไม่ลงมากอดแฟนก่อนเลยให้กอดใครครับ
เออ เอาสิ
เขาเขาเขาเป็นกำลังใจเขาเขาอยู่ด้วยกันในในทุกๆช่วงชีวิตครับตั้งแต่เราเป็นศิลปินจนวันนี้เราเราโตขึ้นมาเป็นเป็นเป็นเริ่มทำเองแล้วเป็นของเราเองเลยครับแล้วเขาก็จะอยู่ผมมีอะไรผมก็จะคุยกับเขาตลอดมีเขารู้ว่าผมเครียดเขาเขาเขารู้ว่าผมแบบ
ค่ะ ค่ะ
ผมหนักนะแต่เขาก็จะอยู่ทุกๆอยู่ด้วยกันทุกๆก้าวครับก็ อย่างที่บอกว่ามันเป็นทีมเวิร์กเขาจะเป็นเป็นกระจกเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคู่คิดของผมตลอดในในทุกๆเรื่อง
มีช่อแสดงความยินดีจากแบงค์แดงแลกแบงค์เทาด้วยใช่ไหมคะพี่ไบร์ทค่ะ
อ๋อโอ้
ตอนนี้ยังไม่เอาเอาเทามาแลกเลยค่ะเนี่ย
ผมให้ปากกาไปแล้วไงผมให้ คิว อาร์ ผมให้ปากกาผมให้รหัสเข้าแอปเลยคือจะ
อื
คุณจะไปเซ็นเองเท่าไหร่คุณเซ็นเองเลย
ม จ้า จ้าจ้า
ฮะ
อ่า
คือเขาตั้งใจมากคอนเสิร์ตอะค่ะแล้วก็คือคือไบร์ทมั่นใจอยู่แล้วแหละครอบครัวเรามั่นใจเพราะเขาเป็นคนเก่งก็มั่นใจว่าเขาทำได้แหละแต่พอเข้าใจในความต้องลุ้นต้องอะไรเพราะว่าพอเรา
ครับ
produce เองด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่แบบเป็นศิลปินที่แบบไปยืนแสดงอย่างเดียวเงี้ยก็เลยแบบภูมิใจในตัวเขามากก็เลยเห็นเป็นภาพแล้วแหละลงมาแล้วก่อนอันนี้ถ้าร้องไห้ร้องร้องไห้ได้ร้องไห้แล้วเนี่ย
ไม่ไม่ร้องไม่ร้อง
เออเรียกว่าโชว์ครั้งหน้าคือสักเพลงไหมคะ
ค่ะ
เออมีแต่คน
น้องคิดว่าจะรอดเหรอคะ
มีมีแต่คนมาถามผมว่าสิ่งเดียวเลยที่ผิดหวังคอนเสิร์ตนี้มากเลยอย่างเดียวเลยครับ
อ่า ทำไมไม่ขึ้น
ผิดหวังอย่างเดียวเลยครับทำไมไบร์ทไม่ได้ขึ้นมาร้องเพลง
อ่าใช่
เออเอาเอา
ค่ะ
รอบหน้าสักหน่อยไหมคะสักหนึ่งบทเพลง
ตอนนั้นหนึ่งบทเพลง
ดูในกรรมกรข่าวคุยนอกจอแล้วกันนะคะร้องทุกวันเลยค่ะร้องวันละหลายเพลง อะไรนะคะ
อ่ะ
ซ้อมอยู่กับพี่ยุทธ
คือร้องจนเพราะแล้วเดี๋ยวนี้ครับร้องบ่อยกว่านักร้องอีกครับครับผม
ต้องจีบไหมคะสักหนึ่งเพลง
อะไรนะครับ
โชว์หน้า
โชว์หน้าเหรอครับโชว์หน้าอยากฟังน้องไบร์ทร้องเพลงเหรอครับโชว์หน้าเดี๋ยว
อะไรคนอยากลองอยากฟังนะ
เหรอได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกครับเพราะเดี๋ยวนี้เขาร้องเพลงเพราะครับเดี๋ยวนี้เขาร้องทุกวัน
เออ
ร้องทุกวันคือแบบผมเปิด TikTok ปุ๊บเจอเขาทุกคลิป ทุกคลิปเลยร้องทุกร้องได้ทุกเพลงด้วยที่สำคัญ บางเพลงผมยังไม่รู้จักเลยผมเธอรู้จักเพลงนี้ไงเขาบอกเขารู้จักเขาจำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออได้ถามเรื่องค่าตัวยังคะแพงไหม
เออค่ะ
ฮะ
ค่าตัวแพงไหมจะขึ้นโชว์
ขึ้นคอนเสิร์ตอะค่ะใช่ใช่ลืมไปเลยดีนะคะที่น้องถามค่าตัวค่ะค่าตัวแพงนะคะถ้าขึ้นคอนเสิร์ตนี่ค่าตัวแพงนะคะจ่ายไหวปะคะ
เออคอนเสิร์ตแรกในชีวิตด้วยนะ
ครับ
เออคอนเสิร์ตแรกในชีวิตจ่ายไหวปะคะ
โอ้เราแบบ ได้ก็ มันต้อง
จ่ายจ่ายมาทั้งชีวิต
ไปไม่ถูกเลยพี่โต
ได้ได้อยู่แล้ว
จ่ายมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ให้ไปหมดแล้วจะอะไรอีก
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ